พรพรรณขึ้นแท่นมือเซตอันดับหนึ่งศึกวอลเลย์บอลเนชั่น ลีก เว็บไซต์วอลเลย์บอลอัปเดตสถิตินักวอลเลย์บอล ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปรากฏว่าชมพู่พรพรรณเกิดปราดมือเซต และกัปตันทีมหมอลุยางสาวไทยขึ้นครองอันดับหนึ่งในสถิติ Best Setters ด้วยการมีแต้มมากที่สุดที่ สองร้อยเก้าสิบ คะแนนทิ้งห่างบริเต่าบงอาร์ตมือเซตทีมชาติเนเธอร์แลนด์มากถึง หกสิบเจ็ด คะแนนขณะที่อันดับ สาม คือชานซูออสเตสาวเซตจากตุรกีโดยทีมวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทย ลงสนามแข่งขันในศึกเนชั่นลีกไปแล้ว สอง สนามทั้งหมด แปด นัด รั้งอยู่ในอันดับ แปด ด้วยผลงานชนะ สี่ และแพ้ สี่ มีอยู่ สิบสอง คะแนน สำหรับโปรแกรมต่อไปของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ในเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ สาม ซึ่งเป็นการแข่งขันในสัปดาห์สุดท้ายรอบแรกแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สี่กค ที่กรุงโซเฟียประเทศบัลแกเรียเพื่อหาทีมเข้ารอบ แปด ทีมไปแข่งขันในรอบสุดท้ายที่ประเทศตุรกีต่อไป โดยทีมสาวไทยจะพบกับเกาหลีใต้ในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน เวลา ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ตามเวลาประเทศไทย สามสิบ มิถุนายน พบโดมินิกันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทย สองกค พบบราซิลในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทย และ สามกค พบอิตาลีในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทย